สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนิกกี้ถวายหมูกระทะพระมหาไพรวัลย์กำลังเป็นกระแสโด่งดังอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับพระมหาไพรวัลย์กับพระมหาสมปองพระนักเทศน์ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีโดยท่านทั้งสองจะมีแนวคิดคำสอนที่เกี่ยวกับหลักธรรมในแบบที่เหมาะสมกับวัยรุ่นยุคนี้ซึ่งแต่ละครั้งที่พระอาจารย์ไลฟ์สดนั้นจะมีผู้ชมจำนวนมากถึงหลักแสนคนเลยทีเดียวครับอย่างล่าสุดก็ 200,000 ขนาดคนดังหรือเพจข่าวต่างๆยังเข้ามาร่วมชมไลฟ์สดของพระอาจารย์เลยล่าสุดพิธีกรและนักแสดงหนุ่มอย่างนิกกี้ ณฉัตรก็ทนกระแสไม่ไหวได้ขอเข้าพบพระมหาไพรวัลย์โดยนิกกี้ได้โพสต์ภาพคู่กับพระมหาไพรวัลย์โดยเขียนแคปชั่นว่าขอเกาะชายผ้าเหลืองพสพวหน่อยครับนอกจากนี้นิกกี้ยังนำหมูกระทะไปถวายให้กับพระอาจารย์อีกด้วยแล้วก่อนหน้านี้ทางนิกกี้กับโกบอยธนวัฒน์ก็ได้ไลฟ์สดวิดีโอคอลผ่านทางเพจ Facebook ของนิกกี้และมีการนิมนต์พระมหาไพรวัลย์มาร่วมพูดคุยงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับทั้งหลายของนิกกี้ฮาหนักมากๆเพราะนิกกี้เผยว่าเกิดมาไม่เคยเจอดาราหรือว่าใครที่ไลฟ์สดมีคนดู 200,000 กว่าซึ่งหลวงพี่ก็แซวกลับแบบฮาๆว่าสภาพคนดู800กล้าเอาอาตมามาออกได้ยังไงแต่พอไลฟ์สดได้ไม่นานยอดคนดูก็แตะที่หลักหมื่นเลยครับนอกจากนี้ยังมีช่วงหนึ่งที่นิกกี้ถามพระมหาไพรวัลย์ว่าตนเองนั้นเจอเรื่องดราม่าเข้ามาเยอะมากๆเลยอยากที่จะขอคำแนะนำหรือว่าแนวทางจากหลวงพี่ซึ่งท่านก็บอกว่าถ้าเจอกระแสดราม่าคอมเมนต์ทั้งดีและไม่ดีมันคือสิ่งที่ดีมากเพราะจะทำให้เราปรับปรุงตัวเองดีขึ้นฉะนั้นต้องดีใจเวลามีคนมาคอมเมนต์เราอย่าไปเสียใจว่าทำไมเราโดนกระแสโจมตีดีแล้วเราจะได้มีกำลังใจสร้างคอนเทนต์ให้มันปังกว่าเดิมนอกจากนี้นิกกี้ยังถามต่ออีกว่าหากตัวเองไปอยู่กับหลวงพี่ตนเองจะหายบ้ากามไหมซึ่งหลวงพี่ก็ตอบกลับว่าต้องมาลองบวชอย่างนิกกี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย5 พรรษาครึ่งนิกกี้ถามต่อว่าเกิดมาไม่เคยบวชจำเป็นต้องบวชไหมซึ่งหลวงพี่ก็บอกว่าจะต้องถามกับตัวเองก่อนว่าจะบวชไปเพื่ออะไรและที่พีคก็คือนิกกี้ถามหลวงพี่ว่าเจอแม่ชีสวยๆมีเกือบหลุดบ้างไหมทำเอาหลวงพี่ตอบกลับติดตลกว่าอย่าคิดว่าคนอื่นจะนิสัยเหมือนคุณท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ